นะวันนี้มาดูผลประกอบการ ผลประกอบการเดือนกุมภานะครับนี่ ผลประกอบการเดือนกุมภาเรา ได้เยอะหรือเปล่า นี่นะครับตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่ สี่ถึงวันที่ยี่สิบแปดตังออกนะ ตังออก อันนี้ก็ เหลือบ้างไม่เหลือบ้างก็ แต่แต่บางวันกินเยอะกินน้อยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามานับดูนะครับว่ามันได้กี่บาท มานับดูว่ามันได้เท่าไหร่ เรามานับดูพร้อมกันนะ ผมจะนับ สอง สองร้อยหนึ่งสอง ยี่สิบร้อย ร้อย ร้อย สาม ร้อย ห้าร้อยหกห้า ห้า หก ห้า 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 หกร้อย หกร้อยยี่สิบหกร้อยสี่สิบบาทหกร้อยบาท หกร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยสิบ ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบแปดร้อยแปดร้อยยี่สิบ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  ที่เหลือจาก การกินข้าวแต่ละวันนะครับวันละร้อยนะครับก็ได้ประมาณเก้าร้อยเท่าไหร่นะ
ไม่รู้
เก้าร้อยสิบบาท
ไม่รู้
แนะนำใหม่เก้าร้อยสิบบาท นี่นะครับทำตามได้เลยนะครับนี่